สงครามเป็นเรื่องที่โหดร้าย และทำให้เราเห็นด้านมืดของคนอื่นได้ดีมากๆ แม้แต่เด็กยังต้องจับปืนขึ้นขับหุ่นเพื่อออกรบ สวัสดีครับทุกๆคน ในวันนี้ช่อง Spoil Man ของเราจะขอนำแอนิเมชันเรื่องเก่าแต่ยังเก๋า และตามเทรนด์สงครามในช่วงนี้มาสรุปให้ทุกคนฟังกันกับเรื่องที่ชื่อว่า Mobile Suit Gundam F91 หากเพื่อนๆคนใดชอบโปรดกดไลค์และ Subscribe ให้กับช่องของเราเอาไว้ได้เลยครับ โดยเรื่องนี้นั้นจะเกิดขึ้นในปี UC 0123 ซึ่งเป็นศักราชของกันดั้มซีรีส์ในยุค UC และเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นในโคโลนีที่ชื่อว่า Frontier 4 ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของตัวเอกของเราที่ชื่อซีบุกอาโนและเพื่อนๆของเขา เรื่องเริ่มต้นในงาน Campus Festival ในช่วงประกวดดาวมหาวิทยาลัยที่ชื่อว่า Miss Countryside Contest พระเอกของเรากำลังพาสาวสวยที่ชื่อเซซิลี่แฟร์ไซที่กำลังดื้อไม่ยอมเข้าประกวด ทั้งๆที่ตัวเธอนั้นลงสมัครไปแล้ว ทั้งคู่ยื้อกันอยู่พักหนึ่ง เธอจึงยอมไปประกวด และในขณะที่กำลังประกาศผู้ชนะอยู่นั้น กองทัพโจรสลัดอวกาศที่ชื่อ Crossbone Vanguard ก็ได้บุกเข้ามายังโคโลนีแห่งนี้ พอเกิดการปะทะกันระหว่างกองทัพและผู้บุกรุก คนจึงต้องรีบหนีเอาชีวิตรอด โดยการหลบเข้าไปอยู่ในแคปซูลอพยพที่ทางการเตรียมไว้ทั่วทั้งเมือง ซีบุกและเพื่อนๆของเขาที่แยกย้ายไปเก็บสัมภาระก็ได้มารวมตัวกันที่กลางแยกของเมือง พร้อมกับขับรถหนีไปยังแคปซูลอพยพที่ยังไม่เต็ม ในระหว่างที่กำลังหนีอยู่นั้น การต่อสู้ก็หนักขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้เส้นทางที่กำลังไปยังแคปซูลถูกปิด พวกเขาจึงต้องหาทางอื่นแทน และเป็นโชคดีที่เดไวท์แคมรี่หนึ่งในพรรคพวกของซีบุก ที่เป็นลูกชายของผู้บัญชาการในกองทัพได้รู้ว่า ยังมีแคปซูลอพยพลับที่พ่อของเขาเคยบอกซ่อนอยู่ใกล้ๆ ทั้งหมดจึงตัดสินใจที่จะไปยังแคปซูลอพยพลับนั้นแทน และในขณะที่กำลังหาทางเข้าแคปซูลอพยพที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์หุ่นยนต์เก่าอยู่นั้น ทางผู้ดูแลพิพิธภัณฑ์ที่ชื่อผู้พันรอย ก็ได้ขับหุ่นยนต์รุ่นเก่าสนิมเขรอะออกมาเพื่อไปต่อกรกับผู้บุกรุก แถมพี่แกยังได้ชวนพวกเด็กๆให้ออกไปลุยด้วยกัน และแน่นอนว่าด้วยความต่างชั้นด้านประสิทธิภาพเกินไปทำให้หุ่นยนต์ของแกโดนยิงทีเดียวก็พังยับ แถมยังทำให้เพื่อนของซีบุกที่บ้าจี้ไปลุยด้วย ก็ตายไปด้วยกันหนึ่งคน หลังจากที่ผู้ดูแลถูกยิงตาย ดไวท์ก็บอกว่า ที่แคปซูลอพยพนี้นั้นใช้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าผู้ดูแลแกเล่นถอดอุปกรณ์สำคัญที่ใช้ในการยังชีพ ภายในแคปซูลออกไปจนหมด เพื่อนำไปปรับปรุงหุ่นยนต์และใช้มาสู้กับกองทัพผู้บุกรุก นั่นทำให้พวกเขาต้องตัดสินใจที่จะหนีไปอยู่ในแคปซูลอพยพอันอื่นแทน โดยใช้หุ่นยนต์ที่ผู้ดูแลนั้นเอามาปรับปรุงนี่แหละขับไป ระหว่างทางพวกเขาก็เจอกับกองทหารของกองทัพที่กำลังปักหลักต่อสู้กับข้าศึกอยู่ พวกเขาจึงได้ขอผ่านไป เมื่อผู้บัญชาการในป้อมนั้นเห็นว่า ถ้ามีเด็กเป็นโล่ศัตรูอาจจะไม่กล้ายิงพวกเขาก็ได้ เมื่อรู้แบบนี้ซีบุกและพรรคพวกจึงรีบหนีออกมาจากตรงนั้น แต่พวกทหารก็ไม่ได้ยอมปล่อยให้หนีไปง่ายๆ โชคดีที่พ่อของซีบุกได้เข้ามาช่วยเอาไว้ จึงทำให้พวกเขาหนีรอดมาได้ พรรคพวกทั้งหมดมาที่ท่าจอดยาน 34 ซึ่งที่นั่นเป็นทางเชื่อมต่อกับแคปซูลอพยพใหญ่ของโคโลนี ในระหว่างที่กำลังตามหายานอพยพที่อาจจะยังมีหลงเหลืออยู่นั้น พวก Crossbone Vanguard ก็บุกเข้ามาถึงที่แห่งนี้ เมื่อพวกเขาเจอยานอพยพ เซซิลี่ก็โดนคุณพ่อของเธอที่ตามมาเจอจับตัวเอาไว้ พร้อมบอกว่า ที่แท้จริงแล้วเซซิลี่เป็นหลานของผู้นำ Crossbone Vanguard และมีชื่อจริงว่าเบราโรนาเธอไม่ใช่ลูกจริงๆของเขา ก่อนที่พวกทหารของ Crossbone จะมาพาตัวเธอไป ซึ่งซีบุกก็พยายามขัดขวางแล้ว แต่ก็สู้ไม่ได้ จนทำให้เขามีสภาพอย่างที่เห็น หลังจากที่เซซิลี่ถูกพาตัวไปยังฐานทัพใหญ่ของพวกครอสโบนที่นั่นเธอก็ได้พบกับเมเซอร์โรนาซึ่งมีศักดิ์เป็นคุณลุงของเธอ และคุณพ่อที่ชื่อคาร์โรโซโรนาที่เขาใส่หน้ากากเหล็กเพื่อปิดกั้นความอ่อนแอของตนเอง และสาบานว่าจนกว่าจะก่อตั้งอาณาจักรคอสโมบาบิโลเนีย ที่เป็นความใฝ่ฝันของตระกูลโรนาได้สำเร็จ เขาจะไม่ยอมถอดหน้ากาก ทั้งสองเล่าให้เซซิลี่ฟังถึงความเน่าเฟะของสหพันธ์ และเป้าหมายสูงสุดของตระกูล จนสามารถกล่อมให้เธอยอมเข้าร่วมโดยความสมัครใจได้สำเร็จ ทางด้านพวกซีบุกที่อพยพออกมาจาก Frontier 4 ก็ได้เดินทางไปจนถึง Frontier 1 ก็ถูกช่วยเอาไว้ได้โดยยานของสหพันธ์ ซึ่งยานของสหพันธ์ลำนั้นเป็นเพียงยานฝึกการรบที่ควบคุมโดยนักบินไม่กี่คน ภายในนั้นซีบุกก็ได้รู้ว่าแม่ของเขาที่เคยบอกว่าจะออกจากบ้านเพื่อไปค้นคว้าเรื่องไบโอคอมพิวเตอร์ ได้เป็นผู้พัฒนาหุ่นยนต์รุ่นต้นแบบที่มีชื่อว่า F91 ซึ่งหุ่นนั้นตอนนี้ก็กำลังถูกพัฒนาอยู่บนยานลำนี้นั่นเอง วิศวกรที่ปรับแต่งหุ่น F91 ไม่สามารถไขปริศนาที่แม่ของซีบุกนั้นทิ้งเอาไว้ได้ จนเขาต้องขอความช่วยเหลือจากซีบุกและน้องสาวของเขาริสอาโนที่เข้าใจว่าปริศนาของแม่นั้นที่แท้จริงก็คือการปรับแผงวงจรตามรูปแบบของการพันได้ที่แม่เขาชอบนั่นเอง หลังจากปรับแต่งได้สำเร็จ พวก Crossbone Vanguard ก็บุกเข้ามายังโคโลนีแห่งนี้พอดี บนยานลำนี้ไม่มีนักบินหลงเหลืออยู่แล้ว เพราะต่างออกไปรบและถูกฆ่ากันหมด หวยจึงไปตกที่ซีบุก เพียงเพราะว่าเขาเป็นนักเรียนวิศวกรรมหุ่นยนต์ และเป็นลูกของดร.โมนิก้าอาโน ผู้ออกแบบวงจรหลัก และด้วยความที่ซีบุกนั้นเป็นนิวไทป์เขาจึงสามารถขับ F91 ได้อย่างไร้ที่ติ และขับไล่ผู้บุกรุกไปได้ หลังขับไล่ผู้บุกรุกออกไป ซีบุกจึงแอบเอา F91 เข้าไปสืบข่าวของ Crossbone Vanguard ที่ Frontier 4 และที่นั่น เขาก็ได้พบกับเซซิลี่ในคฤหาสน์ของตระกูลโลนา ยังไม่ทันจะได้คุยกัน เขานั้นก็โดนไล่ยิงจนต้องหนีตายออกมาซะก่อน เมื่อกลับมาถึง Frontier 1 เขาก็โดนต่อว่าอย่างหนัก ที่แอบออกไปโดยพลการ และเป็นโชคดีที่เขานั้นไม่ใช่ทหาร จึงรอดตัวไป เมื่อพวก Crossbone บุกเข้ามาอีกครั้ง เพื่อหวังที่จะยึดเหมืองใน Frontier 1 และใช้มันเป็นแหล่งพลังงานในภารกิจลับ ทางสหพันธ์จึงต้องเกณฑ์คนเข้าป้องกันโคโลนี โดยในภารกิจนี้ทาง Crossbone Vanguard ก็ได้ฝึกให้เซซิลี่นั้นขับหุ่นยนต์ที่ชื่อ Big Nagina และนำมันใช้ในการปฏิบัติภารกิจด้วย ในระหว่างการต่อสู้ ซีบุก็ได้เข้าปะทะกับเซซิลี่และเกือบจะเก็บหุ่นของเธอไปได้ โชคดีที่ประสาทสัมผัสนั้นของนิวไทป์ทำให้เขายังไม่ทันจะได้ลงมือ และสามารถคุยเกลี้ยกล่อมให้เธอยอมแปรพักตร์กลับมาอยู่กับฝ่ายสหพันธ์ได้สำเร็จ เมื่อฝ่ายครอสโบนยึดเมืองของโคโลนีได้แล้ว ทางหน้ากากเหล็กจึงสั่งให้ส่งบัคซึ่งเป็นเสมือนโดรนสังหารในรูปแบบกงจักรลงไปที่โคโลนีเพื่อทำการล้างบางประชากรกว่า 3 ล้านคนให้หมดไป แต่ฝ่ายสหพันธ์ก็ไม่ยอมง่ายๆ เขาได้ส่งหุ่นยนต์เข้าขัดขวางจนสามารถทำลายยานแม่ที่เป็นต้นตอของการปล่อยบัคได้สำเร็จ ด้านหน้ากากเหล็กเมื่อเห็นท่าไม่ดีจึงนำหุ่นยนต์ที่ชื่อลาเฟรเซียออกมาต่อสู้ด้วยตนเอง เซซิลี่ที่เห็นว่าพ่อของตนนั้นเป็นคนขับหุ่นจึงเกิดการปะทะคารมกันและหวังจะปลิดชีพเขาด้วยมือของตนเอง ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ง่าย เพราะว่าราเฟเซียมีระบบที่ควบคุมด้วยสมองทำให้มีประสิทธิภาพในการต่อสู้เหนือกว่าหุ่นทั่วไป แล้วก็ทำให้เซซิลี่พลาดท่า จนโดนหน้ากากเหล็กจับตัวเอาไว้ได้ ซีบุที่เห็นแบบนั้นจึงเข้าไปช่วยหน้ากากเหล็กรีบโยนเซซิลี่ออกไปนอกอวกาศและเข้าปะทะกับหุ่น F91 ซีบุที่เห็นภาพเซซิลี่โดนโยนออกไปแบบนั้น จึงโกรธจัดและระเบิดพลังจนทำให้ควบคุม F91 ได้เร็วจนเกิดเป็นภาพติดตา และทำให้เขานั้นสามารถฝ่าฟันไปจนถึงใจกลางของลาเฟรเซีย และทำลายหน้ากากเหล็กได้สำเร็จ หลังจากจัดการหุ่นลาเฟรเซียลงได้ ซีบุก็ถูกพบโดยหุ่นทหารของครอสโบนที่เหลือ แต่พวกเขาก็ไม่เข้าใจว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นยังไง จึงทำการถอยทัพกลับไปและไม่ได้ทำอะไรกับหุ่น F91 ทางซีบุที่เห็นอย่างนั้น จึงพยายามค้นหาเซซิลี่ด้วยการใช้พลังของนิวไทป์และระบบไบโอคอมพิวเตอร์ของหุ่น F91 จนเขาสามารถพบเซซิลี่ที่ลอยเคว้งคว้างอยู่บริเวณนั้นได้ และเขาก็พาเธอกลับไปยังยานแม่ของสหพันธ์ และเรื่องก็จบลงแบบ happy ending นะตรงนี้ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับกันดั้ม F91 สำหรับเพื่อนๆคนใดที่เคยมีความหลังกับเรื่องนี้ ไม่ว่าจะเคยเล่นเกม ผ่านตาจากการดูม้วนเทป หรือดูจากซีดีก็ตาม สามารถคอมเมนต์ กดไลค์กดแชร์ให้กับเรื่องนี้ได้ และเราจะนำใหม่ๆ มาเล่าให้เพื่อนๆฟังในครั้งต่อไปกันนะครับ ขอบคุณมากครับ